เวลามันเห็นปุ๊บก็ต้องเอาออกปั๊บถ้าอย่างนั้นมันจะเกิดขึ้นเยอะ อันนี้เราไม่ได้เก็บออกหรือหรือให้มันให้มันควบคุมอ่ะ มันจะเข้าต้นมีไบโอก็เลิกไบโอก่อนนะครับ หรือรอเปลี่ยนอากาศ <laughs> รออากาศเปลี่ยน <laughs> ครับ วันนี้เรามาดู late blight หรือเราเรียกว่าอ่าใบโรคใบไม้ใช่ไหม
ใบไหม้
ใบใหม่ อะไรนะ เอาใหม่
ใบไหม้
ใบไหม้อ๋อโรคใบไหม้ครับ ก็เราเรียกว่า late blight นะครับ late blight ก็มากลางคืนส่วนมากกลางคืนครับ เวลาไม่มีแดด แล้วก็มันเย็นเกินไปครับ ก็ให้ดูนะครับ late blight ก็เข้าไปในใบครับ แล้วก็เข้าไปในใบแล้ว มันเห็นเชื้อราด้วยครับ
อืม
เห็นไหมครับ รอบ รอบนอกก็สีขาวอ่ะครับ
อืม
ไม่ใช่ราแป้งนะครับ late blight นะครับ ก็มีเนี่ยมาเข้าไปในต้น บางต้นนะครับ วิธีการของเราก็คือเก็บออกครับ เก็บออกได้ ถ้าเก็บออกไม่ได้อ่ะ มันจะมันจะเยอะเกินแล้ว หมายความว่าเราป้องกันไม่ไม่เคยคุ้มเลย แต่ตอนนี้ป้องกันแล้ว แต่มันมีบางต้นที่มีติด ก็เอาเก็บออก ถ้าเก็บออกกับมือก็ใช้เวลานะครับ
เด็ดออก
แต่ต้องเวลามันเห็นปุ๊บก็ต้องเอาออกปั๊บ ถ้าอย่างนั้นมันจะเกิดขึ้นเยอะ
อืม
มันจะหมดเลย เราก็จะเข้าต้นนะครับ ถ้าอันนี้เราไม่ได้เก็บออกหรือหรือให้มันให้มันควบคุมอ่ะ มันจะเข้าต้น จะเข้าต้นก็เข้าเข้าในในต้นจริง ๆ เลยอ่ะพ่นอะไรก็มันมีของไบโอครับ มีไบโอก็เลิกไบโอก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ต้องพ่นเคมี ถ้าเคมีเราไม่ชอบครับ เก็บ อยากเก็บของก็น่าจะเลิกเป็นไบโอครับ ครับ หรือรอเปลี่ยนอากาศ
อ๋ออากาศเปลี่ยน
เออเอออากาศเปลี่ยนเหรอให้พูดผิด เปลี่ยนอากาศ เออรอรอ <laughs> รออากาศเปลี่ยน <laughs> ครับ อย่าลืมนะครับ Smart Farming ต้องมี Smart Farm มาด้วยนะครับ